บางยานี่ได้จักโลกกับพ่อ
ไป960
960
เออ
จักมีดอีพ่อ
ยางบางอย่าง5 มีด
5 มีดเนาะ
เออ
5 มีดได้960ตั้งแต่กี้หันแล้วถ้าเฮาบ้านพ้นนี่ได้จักโลกกับพ่อ
บ่เกิน500โล
มันมาขึ้นมา500มาเป็น
เป็น600
มาเป็น600เนาะเพิ่มขึ้นมาเป็น600
เป็น700
มาเป็น700
เออมาเป็น900
มาเป็น900มาบางยานี่
900กว่าว่าสิได้ตันนี่ที่
900กว่า
ลุงวัดบางกี้งวดนี้มันได้หน่อยมีดนะ4 มีด
มื้อนี้ยางได้4 มีดมันบอกมื้อนี้ครับมามื้อนี้สิพามาเบิ่งยาง4 มีดอีพ่อตั้งแต่กี้มันออกจังซี่อยู่บ่พ่อยาง4 มีดเฮา
บ่บ่บ่
ครับ
บ่มีบ่มีตะกี้4 มีดมันก็เลี้ยว
อันนี้ถ้วยใหญ่ครับนี่ถ้วยใหญ่นี่4 มีดนี่เด้อครับนี่เบื้องต้น ครับ ผู้เฒ่ากรีดยางได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
พ่อว่าตะกี้มันบ่ออกมันบ่
บ่ออกบ่ออก บ่ออก
ยางกรีดซ้ำเปลือกเก่าซ้ำเด้อนี่
เออ
4 มีดมันบ่ครับพ่อ
4 มีด
มา กระโปนี่กระโป2 โลนะครับนี่
เนื้อเนียนเนาะ
เดี๋ยวไปใส่กับข้าวล่าง
เดี๋ยวไปใส่กับข้าวล่างบ่
บ่ได้นอนนำยายแหละนอนสวนพี่ละ
4 มีดบ่พ่อ
4 มีด 4 มีด
4 มีด มีดที่ 4ครับหยอด
จกมื้อแลงนี่ล่ะจกมื้อแลง 4 มีดจกขายละ
หลังจากเคยได้500กว่าโลรอบบางยานี่ได้900กว่าโลครับขึ้นมาอีกเกือบเท่าโตอันนี้หัวจะใส่ยังบ้านหมดสุดเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยบ่เลยเว้ยกำลังเครื่องเดียว
หัวก็ได้เครื่องเดียว
อาจารย์ก็หาลักมาหาเนาะ
เออลักมาเว้ยโอ้
ลอยลอยมา
ลอยมา
ลอยมาเลยมื้อนี่
โอ้ยางต้นนี่มันเป็นจังได๋พ่อคือเป็นสภาพนี่ขอเบิ่งนั่นนี่
หอยมันหนาตายตั้งแต่ก่อนหั่นเห็นบ่
ครับ
มันขึ้นบาดนี่มันสีดตัวนี้มันขึ้นนี่นี่
หน้าตายได้แบบนี้บ่พ่อ
นี่
ก้อนยางมันบ่นี่บ่ได้เอาโปอื่นมาบ่
บ่บ่ <laughs> อยู่กับนี่อยู่กับนี่
โอ้แข็งโอ้ยางหน้าตายได้ซ้ำนี่ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะไปบาดนี้ไปทางพุ้นไปทางพุ้นยางไปทางพี่อีพ่อพาเบิ่งแหน่มันเป็นจังได๋ยาง4 มีดเฮายางกับต้นบ่ใหญ่หรอกครับยางแล้วก็กรีดหน้าสั้นๆตามผู้เฒ่าหั่นล่ะ
มันนานแล้วยับเข้าแล้วยับหน้าเข้าเบิดบาด
กรีด 4 มีดครับ
กรีดให้สั้นว่าเท่าไป
ยางนี่มีจักต้นก็พอนี่
700
700
เออ
ยางน้อยอีก
700
700เนาะยางน้อยอีก700เนาะครับเนาะเป็น1,400 1,400ยางน้อย700ยางใหญ่700รอบบางยาได้900กว่าโลตั้งแต่กี้เคยได้เทื่อละ400-500โล
500
กิโล960นี่5 มีดบอกว่า
5 มีด
5 มีด9 5 มีด960ถ้า10 มีดมันก็เกือบ2 ตัน
ตัวนี้ก็4 มีดก็สูสีกันนี่นี่
4 มีดนี่สูสีกันกับรอบบางยาแม่นบ่พ่อ
รอบบางยาเบิ่งขี้ยางนะ
โอ้
เดี๋ยวเบิ่งขี้ยาง
4 มีดครับมาตามมา
ให้เจ้าเบิ่ง
พุ่นครับพุ่นมาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้
ตายได้นี่มันขึ้นมันขึ้นเนี่ย
มันเริ่มซ่อมขึ้นมาแล้วนะเบือกไม้เริ่มสิซ่อมขึ้นมาแล้วนี่
มันตายแล้วตะกี้สิปลดกระโปงนี้เลยนี่
ครับ
มันสีบ5 ปอ4 ปอ5 ปอนี่ใส่มันขึ้นนี่
ยางฮ้าง ยางโสถิ่ม ยางบ่เอาแล้ว เฮามาฉีดแล้ว เฮามันได้
เบิ่ง 4 มีด สภาพพวกยางเลยเนี่ย
4 มีดได้ส่ำนี้ก็เอาตัวเนาะ
กาบแตกแล้ว
ดีกว่ายางกายเลยนะพ่อเนาะ
ว้าย
<laughs> ดีกว่ายางกายอยู่ มาเบิ่งครับนี่ ยางกับต้นบ่ได้ใหญ่อิหยังดอกครับ แต่ว่ามันหั่นออกคือเห็นนี่แหละครับ ให้ต้นยางมันเว้าโลด เดี๋ยวสิหาคนเว้า เดี๋ยวสิหาว่าขี้โม้ขี้คุย
เบิ่งเอาโลดเนาะ
เบิ่งเอาโลด เอาตาหมู่เจ้ามาเบิ่งเอาโลด
ต้นมันสภาพดีก็เบิ่งเอาเนี่ย
คันต้นมันใหญ่แน่ สีสมบูรณ์แน่ก็จังซี่ล่ะนี่ เห็นบ่นี่
สภาพดีแน่ก็นี่แหละ
มันล้นซ้ำนี่
สามปูสี่ปู
ถ้วยใหญ่เด้ครับนี่ บ่แม่นถ้วยน้อยเด้ ถ้วย 2 โลเด้หั่น ถ้วย 2 โลนะครับ ไม่ใช่ถ้วยโลเดียว ครับ เบิ่งสภาพ
แต่ละมื้อบ่ได้ใส่ชุดงามดอกเนาะพ่อเนาะ
บ่ บ่ บ่
อยู่นำยางนี่แล้ว หยอดก็ใช้เวลานานขึ้นแม่นบ่
เอ้ย เบิดมื้อพุ่น
ตั้งแต่กี้หั่นหยอดนั่น ใช้เวลาหยอดหั่นโดนปานใดพ่อ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง ซุมื้อใช้เวลาหยอดโดนปานใด
ตั้งแต่ 8 โมงฮอด 3 โมงแลง
<laughs>